สวัสดีครับกับผมอรดิสรเพียงเกษตอนเช้าๆของวันอาทิตย์ที่24พฤษภาคม2563ออกกำลังเช้าๆครับกับเพื่อนบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่จะต้องเรียกเหงื่อด้วยตัวของคุณเองมีเงินก็ซื้อเหงื่อมาทานสักขวดไม่ได้นะ สุขภาพดีไม่มีขายต้องทำเองวันนี้ครับผมอ่านเช็คข่าวในโซเชียลแล้วตกใจเรื่องหนึ่งครับว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานี่ได้เป็นแชมป์ครับแชมป์ในการกู้เงินครับมากที่สุดนับตั้งแต่ตั้งประเทศสยามและประเทศไทยกู้เงินไปทั้งหมดเป็นหนี้สาธารณะ ถ้ารวมกับพกรกกู้เงินที่จะเข้าสภาอีกหนึ่งล้านล้านก็จะเป็น8.8ล้าน,ล,านล้านบาทโอ้โหท่านจะเพิ่งเป็นลมนะครับเราชื่นชมยินดีกับนักรัฐประหารมาบริหารประเทศ6ปีสร้างนี้ให้แก่ประชาชนชาวไทยสร้างนี้ให้แก่ลูกหลานถึง8.8ล้าน 8. 8. ล้าน,าน,านบาท ถามต่อไปว่า8.8ล้านล้านบาทนั้นใครจะเป็นผู้ใช้หนี่ครับก็ประชาชนชาวไทยนี่แหละดีใช้เวลากี่ปีครับ78ปี <c oughs> ฟังดีๆนะครับ78ปีถึงจะใช้หมดเพราะพระบรงบประมาณประจำปีต่างๆก็จะมีงบใช้หนี้ซึ่งรัฐบาลได้กู้ไว้ ใช่นี่ปีละแสนสองแสนนะครับตัวเลขกลมๆก็ถือว่าเป็นฝีมือของการบริหารงานของทหารจากการรัฐประหารครับเดีย๋ยวนี้ทหารเป็นที่รังเกียจนะครับเจ้าหนี้ของบริษัทการบินไทยซึ่งเดี๋ยวนี้จะเข้าสู่แผนการฟื้นฟูตามกฎหมายล้มละลายเจ้าหนี้การบินไทยบอกว่าในบอร์ดในคณะกรรมการบริหารของการบินไทยต่อไปเนี่ย อย่าเอาทหารมานั่งโอ้พิ่งรู้ตัวเหรอครับเขาบอกว่าเหตุผลอะไรก็พี่น้องประาชาชนคิดเองผมได้คิดไปไกลครับไม่ใช่เพราะบอดการบินไทยนะครับประเทศไทยบอดใหญ่ในคณะรัฐมนตรีก็ไม่ไม่ควรมีทหารทหารอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเ่ยเป็นทหารที่ไม่สง่าง,งามครับยึดอำนาจเขามา แล้วยังทำกลางไปทำบริหารราชการแผ่นดินพกรกฉุกเฉินเดี๋ยวนี้มันไม่ฉุกเฉินแล้วคนเสียชีวิตแทบจะไม่มีแล้วครับมาจากต่างประเทศเท่านั้นนะครับโควิด19คุณยังยืดอายุพลกไปโดยใช้คำว่าคาดการว่าจะเกิดขึ้นพลกฉุกเฉินนั้นมันใช้คาดการไม่ได้นะมันต้องเป็นเรื่องที่แน่นอนเกิดขึ้นจริง คุณเป็นพรบรเป็นเนพ็อนกอพรกโทษครับพอลกอปิดปากประชาชนทําให้ประชาชนไปไหนมาไหนไม่ได้โดยเสรีภาพของเขาน่าคิดนะครับปล่อยให้คนที่ไม่มีประสบการณ์ปล่อยให้อานาจอํานาจนิยมจากการรัฐประหารนี่มาปกครองประเทศแปดปีแม่พวกป่านุวิทย์หายไปไหนครับ สมัยก่อนคุณยิ่งรักชินวัตรจะกู้งเงิน2.2ล,ล้านล้านมาสร้างรถไฟความเร็วสูงก็ทําไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้6ล้านล้าน8ล้านล้านจะสร้างได้หรือเปล่าตุลาการรัฐธรรมนูญสารรัฐมน,นูลก็บอกว่าให้ไปทําถนนลูกรังให้เป็นลาดยางก่อนทั่วประเทศคือสายตาสั้นหมดนะครับของคุณยิ่งรักก็ทําไม่ได้ผมก็อยากถามหาพวกปอนุวีททั้งหลายออกมาปอนุวีทกันได้แล้วปอนุวีดขับไล่ประยุทธ์ได้แล้วครับ 8.8ล้านล้านในพวกคุณก็เป็นหนี้เหมือนผมนี่แหละไม่ได้มีศักดิ์รีอะไรแล้วคราวนี้ในการฟื้นฟูการบินไทยก็ได้ยินข่าวว่าจะตั้งวิศนุค,คุมเครือศีถนนชัยเราเนี่ยนะครับเป็นประธานในการที่จะไปพิจารณาในการฟื้นฟูมีพีรภพันธ์สาลีรัตตภิพภาานะครับอดีตประชาธิปัตย์วันนี้ลาออกไปอยู่กับประยุทธ์ มีถาวรเสนเนียมครับมีประหลักกระทรวงการคลังและผู้ในยการสอนอชสำนักจราจรเนี่ยนะครับไปไปดูการแผนฟื้นฟูคุณถาวรเสนเนียมเลยครับการบินไทยนะครับฟังดีๆนะครับจําได้ไหมครับคุณถาวรเสนเนียมเลยนะเป็นคนไปปลุกระดมให้พวกการบินไทยมาเป่านกหวีดมาสนับสนุนเขาการบินไทยยิ้มล่าแล้วครับบริจาคเงินยาวเฟื้อยเลยครับ มอบให้คุณสุเทพเทือกสบรรคคุณถาวรเสเนเดียมเดี๋ยวนี้ถาวรเสเนเดียมเป็นรับที่ช่วยว่าการกระทรวงควมนาคมครับคุณถาวรไปหลอกให้พวกท่านสนับสนุนกปปสเดี๋ยวนี้กปปสฆ่าการบินไทยซะเองครับรู้กันหรือยังครับตาสว่างกันหรือยังนะอันนี้ไม่ใช่ได้ทีมาซ้ําเติมนะครับเป็นแต่เพียงพูดประเด็นว่าเขาไม่ต้องการให้ทหารไปนั่งในบอร์ดบริหารในรับวิสาหกิจต่างๆไม่ใช่เฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะการบินไทยนะครับท่านผู้ชมครับเ,รเกือบทุกบอดของประเทศเนี่ยมีทหารไปยุ่มย่ามไปอยู่ในบอดต่างๆเกือบจะร้อยเปอร์เซนต์ไม่มีบอดไหนที่ไม่มีทหารครับประเทศมันถึงล้าหลังประเทศเอาคนที่ไม่รู้เรื่องไปอยู่การไฟฟ้าเอาเป็นเอาทหารที่เคยรบไปเป็นทหารราบไปดูไฟฟ้าไปดูการปรปา ไปดูการรถไฟโอ้ครับมันก็เจ๊งกับเจงเลยแหละครับไม่เคยเห็นรับวิสาหกิจใดที่ทหารเข้าไปแล้วได้กำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำครับธุรกิจสีเทาก็เรียกร้องกันมาเยอะนะครับธุรกิจสนามมวยลุมพินีเนี่ยนี่แหล่งทามาหากินของทหารเลยนะแลวยิ่งข่าวว่าเขาจะเขาจะเปิดให้ต่อยไว้นะไว้ๆนี้นะจวนแล้วลุมพินีแหละเป็นแหลง่งแพร่เชื้อโควิด19เกเที่ยวนี้ ถามหน่อยว่ารายได้ทั้งหมดเอาไปไหนรายได้จากสนามกอล์ฟเอาไปไหนนะเป็นธุรกิจสีเทาท,าาาาที่อาศัยข้าราชการอาศัยตำแหน่งหน้าที่อาศัยเครื่องแบบแต่งตัวมาทำธุรกิจสีเทาภายในกองทัพเขาถามหาจนป่านนี้ก็ไม่ได้รับคำตอบครับเพราะความเชื่อถือในวงการทหารมันสุดหนักนะครับอันนี้ต้องขอโทษทหารอาชีพ ที่เป็นทหารประชาธิทไตยซึ่งผมเชื่อมั่นว่ามีเยอะนะครับก็แสดงว่าภาพลักษณ์ของพวกท่านไม่ดีซะแล้วขอไม่ต้อนรับให้นั่งในรับวิสาหกิจครับก็อยากให้กระทรวงรัฐบาลหรือคนรับผิดชอบมาประกาศชื่อรายชื่อของบอดรับวิสาหกิจต่างๆดูซิว่าทหารนั่งอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับเพื่อจะขับไล่พวกบอดพวกนี้ออกไปจากตำแหน่งเสีย นำเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองมาสู่ความเจริญขาหนึ่งเศรษฐกิจไปไม่ได้เพราะมีพรกโควิด19อยู่ชีวิตเป็นปกติก็ลำบากเลื่อนระยะเวลาไปอีกเป็นเดือนมิถุนา3า30การเลือกตั้งที่เลือกตั้งตั้งซ่อมอยู่ที่จังหวัดลำพางวันที่20มิถุนาก็ต้องเลือกตั้งซ่อมภายใต้พรพฉุกเฉินมันยุ่งเหมือนกันนะครับ มันเป็นเรื่องเป็นราวติดพันกันไปหมดครับครับวันนี้ก็ขอบบแค่นี้ครับสวัสดีครับ